มาจ้ามาจ้าพี่น้อง ตำข้าวเปียก ข้าวเปียกใส่เส้นมาม่า ผสมกันสองอย่าง อากาศกับร้อนกินกันแนวเผ็ดๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เส้นข้าวเปียกจ้า ผสมมาม่า แบบแซ่บๆปาดไม่ยาวกระเทียกระดอยไม่กินแล้วได <laughs> ไป อืม อืม แซ่บ แซ่บลืม แซ่บ เปรี้ยวหวานเผ็ด
ยิ่งแต่ท
มื้อนี้คืออยาก แกงหอยยายกดเอามาให้ ตัวนางจูบอยู่นี่ตัว อืม เปรี้ยวๆหวานๆนัวๆ ครับ สุดยอด สับ
ำเอายังไม่เห็น
หืม มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆยำบ่าย ตำมาม่าว่าซั่น แซ่บ อืม แกงหอยก็มี อืม แกงหอยจุ๊บๆ อืม อร่อย อืม กินไปกับเหงื่อแตกไป อืม ลวกผักน้ำจองลวกผักบุ้ง บรรยากาศฮ้อนๆตำเผ็ดๆคัก อืม อืม อืมของมากินบ้าง
มันคือเก็บทอง โอ้ย
อยากกินแบบนี้ โอเคแซ่บเลย